สวัสดีครับพบกับผม SCARLET Y ตอนนี้ก็อยู่กันกับเกม Hearthstone กันอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณผู้ชม ครั้งที่แล้วเราก็เล่น Priest ไปแล้วเนาะก็แพ้ ก็ชนะอะแต่ว่าแบบ มันดูแบบชนะแบบไม่จริงอะมันดูแบบเหมือนเขาแบบไม่ยอมเล่นกับเราอะ <laughs> ลองมาเล่นแบบ อีกรอบหนึ่งแล้วกันอันนี้เป็นผมจะเล่นตัว Mage เนาะ โอเค เล่นมาตรฐานเลย โอเคฮะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมละ เจอแบบ
โดนหาที่เองนะ
ตัวเดียวกันน่ะ mage กับ
โอ้
mage เนาะ
ข้าพร้อมอยู่แล้ว
โอเค รอบแรกเราก็เปลี่ยนการ์ดก่อน เปลี่ยนนี้เลย ใช้ตั้ง7คริสตัล โอเค ยืนยัน ขอการ์ดดีๆหน่อย โอเค อันนี้ก็ดี แช่แข็ง minion ศัตรูทั้งหมด อะไรฝ่ายหนึ่งเลือกการ์ดก่อนเนาะ เลือกนานจัง โอเค เสร็จไปละ ลง อ๋อ อันนี้มันฟื้นฟูชีวิต2แต้ม แต่อะไรไม่เป็นอะไรเลยอะ จบ turn ไปก่อนละกัน รอคริสตัลเยอะๆก่อนค่อยลงการ์ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เดี๋ยวลงรอบหน้าแล้วกัน ใช้2คริสตัลเอง ฝ่ายนั้นลง เรียก minion ยั่วยุ2ตัวลงมาเนาะ เอาลงนี้เลย
เสร็จแล้ว
แล้วก็จบ turn โอ้ mage เจอ mage นี่จะเป็นยังไงในชีวิต สับสนวุ่นวายแน่นอน อ๋อเขาลงโยยูมาอีกแล้ว โอ้โห โยยูเขา3ตัวทีนี้ อันนี้ถือว่าเจ๋งอยู่กันใบนี้ เราจะลงอะไรดี เราตีเขาก่อนแล้วกันนี้ อ่ะ ตีไปก่อน แล้วก็ยิง แล้วก็ขอจบเทิร์นเลย เราดูว่าฝ่ายหนึ่งจะลงอะไรเนาะ เราต้องทำลายตัวยั่วยุก่อนเนาะ ไม่งั้นตีฮีโร่ไม่ได้ ระหว่างรอเราก็กดแบบ
เอาไงดี
พื้นหลังเล่นรออะไรเงี้ย อุ๊ย ธงนี้เป็นสีได้ด้วย โอเค เขาตีตัวยั่วยุเราไปแล้ว1ตัว อันนี้ใช่ เอามาอีกแล้วใบนี้ อันนี้ดีกว่า โอเค ถ้าเราตีมิเราก็ตายด้วย โอเคสละชีพ แล้วก็กดจบ turn ตอนนี้เขาใส่การ์ดกับดักไว้ด้วยคุณผู้ชม การ์ดกับดักจะถูกซ่อนไว้จนกว่าจะเป็นไปตามเงื่อนไขบางอย่างระวังให้ดี คือถ้าเราทำอะไรที่ทำให้การ์ดกับดักทำงานเนี้ย ทำอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเช่นว่าตี minion ตีฮีโร่อะไรเงี้ยการ์ดกับดักจะทำงานอะไรเงี้ยคุณผู้ชม แล้วแต่ อะไรนะ แล้วแต่การ์ดนั้นจะทำอะไรได้เนาะ น่ากลัวเหมือนกัน ยั่วยุอีกแล้ว แช่แข็งมา ไม่ดีหรอก โอเค เรา ทำลายตัวยั่วยุตัวนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ลงอันนี้ไป แล้วก็จบ turn เลย โอเค คุณผู้ชมมาใจช่วยด้วยนะ เพราะว่าเนี่ยเราไม่รู้ว่าการกับดักคืออะไรอ่ะ โอ้ยตื่นเต้น ต้องน่ากลัวแน่นอน ถ้าเขามีการ์ดดีๆนะคุณผู้ชม สร้างความเสียหาย6แต้ม โอ้โห พอดี พัง โอเค ต่อไปเราจะมีคริสตัล6เราจะลงอะไรดีนะ ขอการ์ดดีๆหน่อย จัวมา เธอคิดอะไรนานจังเลยเนี่ย เธอน่าจะหมดคริสตัลแล้วนะเนี่ย
เวลาจะหมดแล้ว
โอเค รอเขาแป๊บนึงเนาะ
แบบนี้ดีไหม
เขาเหมือนจะลืมกดจบ turn หรือเปล่า แบบว่ายุบหน้าจอไปแบบไปดู YouTube อะไรเงี้ยก่อนอะไรเงี้ย โอเค ไม่เป็นไรรอได้ ขอเป็นการ์ดแบบดีๆหน่อยนะ ตัวมา อันนี้การ์ดยั่วยุ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่มี คริสตัลพอ เราขอลงนี้ แล้วก็ฮิวตัวเราเอง2แต้ม แล้วก็ยิงอันนี้1จากนั้นก็จบ turn เลย ไม่มีอะไรให้ลงแล้ว ลองทักทายเขาหน่อยไหมว่าเขาอยู่หรือเปล่า
สวัสดี
ฮัลโหล โอเคเขาอยู่นะ เห็นเขาจะเปิดการ์ดดู เอ้ากับดักอีกแล้ว ใส่การ์ดกับดัก2ใบแล้วคุณผู้ชม โอเค เขาจบ turn ละ แช่แข็ง อันนี้ก็ดีนะ แต่เราขอลงยั่วยุก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัยและเป็นสิริมงคล <laughs> ไม่เกี่ยว อ้าวการ์ดกับดักทำงาน เมื่อฝ่ายตรงข้ามเล่นมินเนี่ยน เดี๋ยวนะอ่านก่อน เมื่อฝ่ายตรงข้ามเล่นมินเนี่ยน แบบเดียวกันออกมา1ตัว อ๋อเมื่อเราลงอ่ะมันจะเรียกแบบตัวเหมือนกัน โอ้ยสวย แล้วไม่ใช่อะไรนะมันก๊อปไอตัวนี้เราไปอ่ะตัวยั่วยุเลือด8อ่ะเราทำลายทิ้งกันดีกว่าไหม
เอาไงดี
มันเป็นอันตรายกับเรามาก
เอาไงดี
ใช้มานาของคุณทั้งหมดสร้างความเสียหาย เท่ากับจำนวนนั้นให้มินเนี่ยน1ตัวอุ้ยแต่เรามีมานา0อะ จบ turn ก่อน ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ อุ้ยไม่รู้ว่ากาก้าดักน่ากลัวจังเลย ก๊อปปี้ตัวนี้เลยอะ เดี๋ยวต้องแช่แข็งซะละ รอบหน้าตี7เขาก็ตีนี้แต่เราไม่ตายหรอกเนาะ เขาจะอันนี้น่าจะเอานี้ตีด้วยอะไรเงี้ย รอดูเขาจะแคปยังไงต่อ เขาเลือกการมาละ คำรามสู้ศึกบวกพลัง 1-1 เนาะเลือด 1-1 โอเค แตกไปแล้ว สร้างความเสียหาย5แต้ม แล้วขอเลือกแช่แข็งสัตว์มินเนี่ยนศัตรูทั้งหมด เป็นไงพวกเธอ แต่ก็อยากลงตัวตีบ้างนะจริงๆ มาลงนี่ดีกว่า แล้วก็จบเธอเลยโอเค ตัวนี้ก็ดีนะคุณผู้ชมคือว่าถ้าตัวนี้ได้รับความเสียหายจากการโจมตีของมินเนี่ยนอ่ะมันจะแช่แข็งเนาะ แช่แข็งตัวละครที่รับความเสียหายจากการโจมตีของมินเนี่ยนตัวเนี้ยตัวเราอะโอเค เมื่อกี้พูดงงมาก <laughs> เลยต้องมานั่งอ่านเองเลยนะ โอ้ยเปลี่ยนมินเนี่ยน1ตัวเป็นแกะ อันนี้ก็ดี ใช้4เลย เปลี่ยนนี้แหละ <laughs> เป็นแกะไปซะเธอ แช่แข็งอีก แช่แข็งเหอะจริงๆ ใช้เมื่อมากอะแบบ นะ แล้วก็ยิงนี้ สละชีพ โอเคแล้วจบ turn เลยเราจะแช่แข็งทำไมวะ <laughs> งั้นเราจะแช่แข็งทำไมอะ <laughs> เล่นแบบงงๆนะคุณผู้ชม เพิ่มการเวทมนต์ของ mage แบบสุ่ม3ใบ การ์ดเมื่อกี้เราก็มีนะคุณผู้ชมแต่ว่ายังไม่เปิดเจอเลยยังไม่จั่วเจอ ลงมาเลย จะลงเลยดีรอบหน้า โอ้ยเมื่อกี้เล่นบ้ามากเลยคือแบบแช่แข็งแล้วก็ไปตีเขาตายหมดอ่ะโอ้ประสาท จะแช่แข็งทำไมล่ะงั้น โอเค ใช้นี้แหละ อ่ะ ทำลาย แล้วก็สุ่มเรียก1ตัว
ที่สำหรับมนุษย์
ยิงนี้เลย ขอจบ turn โอเค ตอนนี้เลือดเราเท่ากันแล้วแต่เขามีกับดักอยู่ โอเค สถานการณ์ไปได้ดีนะแต่เมื่อกี้เล่นงงมาก แช่แข็งมินเนี่ยน1ตัว ทุกครั้งที่คุณใช้การ์ดเวทมนต์กับมินเนี่ยนฝ่ายคุณตัวอื่นก๊อปปี้การ์ดใบนั้น แล้วใช้กับมินเนี่ยนตัวนี้ด้วยอ๋อ เข้าใจละคือใช้กับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย โอเค เขาเลิกทำลายทิ้งไปเลยอ่ะ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรเนาะ อ่ะยิงนี้ไปก่อน จบ turn มา ลงนี้ก่อน ก็กับดักทำงาน อีกแล้วการ์ดเดิมอ่ะ การ์ดไก่ที่อันที่แล้วที่มัน ก๊อปปี้เราอ่ะ เอาลงนี้ไปก่อน
แบบนี้ดีไหม
ลงตัวตีไปก่อน เสียสละชีพ แล้วก็จบ turn เลย โอ้ยโดนก๊อปปี้การ์ดอีกแล้ว ขอการ์ดดีๆหน่อยนะรอบหน้า สาธุ ตอนนี้ฝั่งนั้นเลือด20เรา22ละ โอเคทำลาย1แต้มศัตรูทั้งหมด อีกแล้ว เปลี่ยนเป็นแกะอีกแล้วเอ้ยเขามี2ใบเลยเหรอ อุ้ย อนาถใจมากเลยตอนนี้อ่ะ คืองงอ่ะ <laughs> เลือดเท่ากันละโอเค เขาจั่วจัดเจอการ์ดแบบเจ๋งๆมากเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้ตีก่อน โอเคไม่เป็นไร ให้ อุ้ยเขาได้รับเกาะ8แต้มเลยอ่ะ เอาแกะไปตีอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะเราทำอะไรกับเขาใช้กับดักไปแล้วจะได้แบบ อันนี้แล้วกัน ขอยิงหน่อย ไม่ใช่ได้กับมินเนี่ยนเหรอโอเค เราไม่มีอะไรจะทำแล้วอ่ะจริงๆจบ turn เลย ตอนนี้คือสูสีมากเลยคุณผู้ชมแต่เขามีเกาะสาวเหมือนเปรียบเหมือนว่าเขามีเลือด23อ่ะ โอเคเขาเลือกยิงแกะเรา แล้วก็ลงยั่วยุมา เลือด3โจมตี3วิอันนี้ก็ดีนะเอาไว้มาป้องกันไว้ก่อน โอเค
เอาไงดี เอาไง
พูดตามอีก เอาเลยใช้เลย ยอมเสียสละ โอเคจบ turn เขาเลิกโจมตีตัวยุยุแล้วก่อน แล้วก็ คำรามสู้ศึกทำลายกับดักทั้งหมดของศัตรูแต่เราไม่มี
อย่าให้มันตั้งตัว
เขาลงมาตีไว้ก่อนว่างั้นเถอะ เดี๋ยวนะแช่แข็งมินเนี่ยน1ตัวและมินเนี่ยนที่อยู่ติดกันสร้างความเสียหาย1แต้มโอเคอันนี้ก็ดี ลงอันนี้เลย โอเค แล้วเราก็ ยิงนี้มาโอเค ใช้นี่เลยแหละเขาจะได้ไม่มีตัวตีเนาะ ตอนนี้ <laughs> การ์ดทั้งสองฝ่ายคือเหลือ0ใบ ทั้งคู่
พร้อมรับคำสั่ง
โอเคเขาลงยุยุมา โจมตีตัวไหนเอ่ย โอเค อันนี้ ทำลายอาวุธเนาะแต่ว่าเขาไม่มีอาวุธ ยิงนี่แหละ จบ turn ไม่มีอะไรทำเลยตอนนี้ คือคริสตัลเหลือเหลือเลยอะ คริสตัล mana เนี่ย
พร้อมรับคำสั่ง
อ๋อเขาได้การ์ด แบบเดิมมาอีกแล้ว
<laughs> ฉลาดมาก
ฉลาดมาก โอเค ผนึกความสามารถของมินเนี่ยน1ตัว
เวทมนต์ช่วยเจ้าไม่ได้หรอก
ผนึกตรงนี้แหละ อ่ะ จบ turn เลย โอเค ตอนนี้ก็ตามสภาพแล้วคุณผู้ชม <laughs> ไม่มีการ์ดอะไรเล่นเลย เหลือคริสตัลเยอะมากอ่ะ จะลงอะไรมาหรือเปล่า
เอาไงดี เอาไงดี
ต้องข่มขู่เรื่อยๆ
เวทมนต์ของข้าจะทำลายเจ้า
ให้เขากลัวนะคุณผู้ชม จะลงอะไรเลย สร้างความเสียหาย6แต้ม โอ้ โอเค เราก็ไม่มีมินเนี่ยนเลยตอนนี้ อุ๊ย อันนี้มายั่วยุ โอเค
ประตูเปิดแล้ว
ถือว่าดี เราก็ยิงนี้ไปเลย แล้วก็กดจบ turn โอเค ตัวนี้ก็ดีนะคุณผู้ชม เพราะว่าเลือด5แล้วก็โจมตี6เนาะ ศัตรูต้องโจมตีมินเนี่ยนตัวนี้ก่อน เอ้า วิกับดักอีกแล้ว แล้วกับดัก อะไรอ่ะ ต้องมาลุ้นกันอีกละ เอานี้ตีไปก่อน
ลาก่อน
ตีเลย วิกับดักทำงาน
แล้ว
ทำลายมินเนี่ยนตัวนั้นเลยเหรอ เฮ้ย ว่าแล้วต้องเจอแบบการ์ดแบบเนี้ย เฮ้ย เมื่อมินเนี่ยนตัวนั้นโจมตีอ่ะ มันจะทำลายมินเนี่ยนตัวนั้นเลยอ่ะ ถือว่าโหดมากเลยนะการเมื่อกี้ คือกวนมากอ่ะ โอ้โห ไม่น่าตีเลย แช่แข็งตัวละคร1ตัว เราเสกให้เป็นแกะดีกว่า ตายไปซะ แล้วก็จบ การ์ดในเด็กเหลือ7ใบแล้วคุณผู้ชม ถ้าการ์ดหมดเนี่ยมันจะหักแต้มเราทีละหักเลือดเราทีละ1นะคุณผู้ชม ถ้าเราจั่ว ถ้าถึง turn เราที่จั่ว แล้วเพราะเราไม่มีการ์ดจั่วไง โอเค ลงนี้ไป แล้วก็แช่แข็ง แล้วก็ยิงนี้เลย จบ turn โอเค เอาใจช่วยนะคุณผู้ชมเว้ย นี่ก็ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย แบบว่า จะชนะไม่ชนะอ่ะ เขาจั่วการ์ด2
หลบหลังข้าเร็ว
โอ้ถ้าลงย่อยุมาอีกแล้ว ขอการ์ดเด็ดๆหน่อย อ่ะ ลงไปก่อน
ดิงโก้รับทราบ
โอ้ยคุณผู้ชม ยิงตัวไหนดี อ่ะ ตีไปก่อนเนาะ จบ turn ขอการ์ดดีๆหน่อยเถอะ จริงๆ พูดเลย จะชนะแล้วเนี่ย หรือเปล่า โอ้ยเขามีแต่ยั่วยุเต็มไปหมดเลย ทำไงดีชีวิต โอ้ย
สวัสดี
อ่ะ
สวัสดี ฉลาดมาก
จั่วการ์ด3ใบ
ขอบคุณ
จะหมดเด็กแล้วเนี่ย 2เนี่ยเราก็ต้องลงเนาะ
บรรพบุรุษโปรดปกป้องข้า
ขอยิงนี้ก่อนแล้วกัน
เสร็จแล้ว
แล้วก็จบ turn เลย
การ์ดใกล้จะหมดแล้ว
ใช่ใช่การ์ดก็จะหมดแล้ว เธอเหลือ1ใบแล้วนะ ฉันเหลือ2โอเค ทำลายมินเนี่ยนศัตรู1แต้มทั้งหมดเนาะ เขาเล่นดีเหมือนกันนะเนี่ย ต้องชมเขาหน่อย
<laughs> ฉลาดมาก
โอ้ย อนาจใจ
การ์ดใกล้จะหมดแล้ว
สร้างความเสียหาย6แต้ม ยิงนี้ก่อน ยิงไปเลย เขาเหลือ9แล้ว ดูสีดูดีมากเลยคุณผู้ชม
การ์ดข้าหมดแล้ว
เฮ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เขาจะมีอะไรหรือเปล่า ตอนนี้การ์ดของฝ่ายตรงข้ามหมดแล้วนะคุณผู้ชม ไอ้การ์ดใบเนี้ยมันคืออะไรวะ
ฉลาดมาก
อยากรู้จริงๆ คืออะไรอ่ะ อุ้ย ไม่ พีคตอนท้ายมาก เยี่ยม โอ้ยพีคมากเลยเมื่อกี้ตอนจบ โอเคฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เกม Hearthstone เนาะเล่นตัว mage เมื่อกี้ก็ถือว่าสูสีนะแบบแพ้ไม่ได้น่าเกลียดแล้วว่าตอนจบนี่คือพีคมาก โอเค ถ้าชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ